ผมได้รับมอบหมายให้นำเสนอในเรื่องของประเด็นการเรียนรู้ปัจจุบันเท่าทันโลกของนักเรียนของจังหวัดเชียงใหม่ ตรงนี้เป็นประเด็นหลักสำคัญนะครับ ทั้งที่คณะทำงานได้ ดำเนินการวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็หาข้อมูลมาเป็นองค์ประกอบ เราก็ได้ อยู่5หัวข้อที่เราต้องการจะเติมเต็มให้กับเด็กในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับ ประเด็นแรกก็ในเรื่องของ จะต้องให้เด็กนักเรียนมีความสามารถทักษะด้านภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ เพราะทุกวันนี้ เด็กของเราเนี่ย มีทักษะด้านภาษา ของตนเองก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ และยิ่งเป็นภาษาต่างประเทศที่เป็นภาษาเพื่อนบ้าน อะไรต่างๆนี้ แทบจะพูดได้เลยว่าไม่มีทักษะและไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะไปสื่อสารกับชาวต่างชาติได้นะครับ ตรงนี้สะท้อนให้เห็นถึง สมรรถนะด้านการสื่อสารเป็นอย่างยิ่ง เราจะต้องเติมเต็มให้กับเด็กของเรา ที่ในวัยการศึกษาเล่าเรียนนะครับ ประเด็นที่2ก็คือทักษะด้านการอ่านการเขียนในระดับชั้น ซึ่งเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆหลายอย่างนะครับ ซึ่ง สถาบันการศึกษาเนี่ยตกเป็นจำเลยของสังคมว่าผลิตนักเรียนแล้วก็ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนนั้น ไม่มีทักษะด้านการอ่านการเขียนเลย ครับ เด็กไม่รักการอ่าน อ่านก็ไม่รู้เรื่อง เขียนยิ่งร้ายนะครับ แม้กระทั่งจะเขียนจดหมาย เดี๋ยวนี้เด็กไม่เคยเขียนนะครับ เขายกหูโทรศัพท์นิดเดียวนะ ไม่เขียนแล้วนะ เรียงความยิ่งไปใหญ่เลยนะครับ ก็จะต้องฝึกทักษะให้เด็กตรงนี้ให้มากที่สุดนะ และประการที่3นะครับ เด็กนักเรียนของเรานี้ขาดภูมิคุ้มกันที่จะเผชิญกับสภาวะแวดล้อมของเชียงใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เชียงใหม่ของเรานี้สมัยก่อนเนี่ย ดินดำน้ำดีอากาศเย็นนะครับ แต่ตอนนี้ดินก็ขาว น้ำก็แห้ง อากาศก็ร้อน และสิ่งแวดล้อมชวนให้เป็นไปหลายๆอย่างด้วยกัน แล้วเด็กและเยาวชนที่เติบโตมาในสภาพอย่างนี้ขาดภูมิคุ้มกันทางปัญญา นะครับ เราจะต้องเติมเต็มให้เด็กและเยาวชนเหล่านี้
ครับ
ให้ได้ ให้มีสมรรถนะ
ข่าวประเทศ
เพื่อจะต่อสู้เผชิญกับสภาวะแวดล้อมของเชียงใหม่ที่เปลี่ยนไปนี้ให้ได้
จะมี ภูมิคุ้มกันยังไงเพื่อนที่ เกเร กินเหล้าออกข้างถนนเลย
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรม
เขาถามว่าใครอ่ะ
สิ่งแวดล้อมอื่นๆที่จะตามมานะครับ
บอกเรียนไม่ทำมันไม่อย่าไปสนใจ
ล้วนแล้วแต่ที่จะเป็นส่งผลอิทธิพลต่อการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนทั้งนั้น
ถามว่า ไปกินใครอ่ะ
นะตรงนี้นักเรียนจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ
ผู้ใหญ่
และสามารถมีภูมิคุ้มกันทางด้านปัญญา
เด็กจะคุ้มกันยังไง
เพื่อจะต่อสู้และเอาชีวิตรอดตลอดจนถึงเป็น
สอนไป ก็จะภูมิใจ ปก
<laughs> ผู้แทนที่จะพัฒนาชาติบ้านเมืองในอนาคตสืบไปได้นะครับแล้วประเด็นที่4อีกอันนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับสภาวะ ทางโภชนาการของนักเรียนนักเรียน มันจะผกผันกันนะครับถ้านักเรียนอยู่ในเมืองเนี่ยจะอ้วน ถ้านอกเมืองนี่จะผอม นะครับ สาเหตุที่เด็กอ้วนนี่เพราะว่าอะไรครับเด็กจะตื่นแต่เช้านะครับพ่อแม่ปลุก ตี 5นี่เรียกให้ลุกแล้วให้ตื่นแล้วนะครับจะต้องรีบไปโรงเรียน เด็กก็กินข้าวไปด้วยหรือถ้าไม่ได้กินข้าวก็ แต่งตัวอะไรก็รีบจับใส่รถยนต์แล้วก็เอาไปที่โรงเรียน แล้วมอบเงินให้ไปถ้าในสภาพในเมืองนะครับ เด็กก็หิวก็ไปซื้ออะไรกินที่ไม่ถูกตามหลักโภชนาการก็โดยเฉพาะขนมนะครับก็เด็กก็จะอ้วนนะครับอ้วนแต่เด็กบ้านนอกนี่ไม่ได้กินอะไรหรอกครับ กินผักกินไม้กินอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยผอมนะครับ ก็เลยผอมและมีปัญหาตรงอีกนิดหนึ่งตรงนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะติดใจว่า เราทำไมไม่แก้ปัญหาร่วมกันทั้งระบบเดี๋ยวนี้นะครับเด็กนักเรียนที่อยู่ในการศึกษาภาคบังคับตามพรบการศึกษาภาคบังคับ 2554 นี่นะครับ เด็กจะต้องจบม.3 การศึกษาภาคบังคับแต่เด็กนักเรียนที่มาเรียนในโรงเรียนการศึกษาภาคบังคับนั้นได้รับการสนับสนุนงบประมาณสำหรับการจัดซื้ออาหารเสริมนมกับอาหารกลางวันเนี่ย ไม่เท่ากันนะครับ โดยเฉพาะอาหารเสริมนมเนี่ย เด็กจะได้กินตั้งแต่อนุบาลถึงป.4 นะครับ แล้วป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับไม่ได้กินไม่ได้ดื่มนะครับและถ้าเป็นอาหารกลางวัน เด็กจะได้กินอาหารกลางวันตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงชั้นป.6 แล้วม.1 ถึงม.3 อย่าหวังไม่มี ครับโรงเรียนไหนมีงบประมาณเพียงพอก็ พอข้องแก้มกันไปถูๆถ่ายๆกันไปกันกินวันเว้นวันหรือ2 วันกินครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับถามว่าเด็กมันจะเอากำลังที่ไหนมาศึกษาเราเรียน นักโทษคดีอุกฉกรรจ์ติดคุก ได้รับประทานอาหาร3 มื้อครบนะครับ ทหารเกณฑ์ ที่ไปเป็นทหารป้องกันประเทศชาตินั่นนะครับ ได้กินอาหาร3 มื้อ แต่เด็กที่อยู่ในการศึกษาภาคบังคับให้เขามาเรียน กลางวันไม่ต้องกินอาหาร และท่านถามถ้าถามต่อไปว่าโอเน็ตมันจะขึ้นได้อย่างไร ครับคุณภาพการศึกษาจะดีได้อย่างไรตรงนี้ นะครับ ทุกฝ่ายจะต้องแก้ปัญหาร่วมกันให้ได้นะครับเด็กการศึกษาภาคบังคับถ้าได้ดื่มนมก็ต้องดื่มนมให้ตลอดสายขึ้นมาเลยตลอดแนวจนถึงจบม.3 นะครับอาหารกลางวันก็ต้องได้แต่อนุบาลจนถึงม.3 นะบางโรงนะครับ เปิดขยายโอกาส เด็กอนุบาลถึงป.6 มากินอาหารกลางวันอวดนักเรียนมัธยมม.1 ถึงม.3 มัธยมถ้าไม่มีเงินก็ไม่ได้กินไปซื้อกับแม่ค้าบางโรงเรียนที่อยู่ชายขอบที่ไกลๆของจังหวัดเชียงใหม่เขาก็ถัวเอางบประมาณตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 เนี่ยมารวมกันแล้วก็จัดให้เด็กได้กินฟรีตั้งแต่อนุบาลถึงม.3 แต่ถามว่าถ้ากินทุกวัน200 วันมันพอไหมไม่พอแล้วก็หายไปก็เลยจัดตารางการกิน ตารางการกิน กินยังไง วันจันทร์อนุบาลถึงป.6 กินวันอังคารมัธยมกินอนุบาลถึงป.6 ไม่กิน วันพุธ ก็สลับกันไปอย่างเงี้ยถามว่ามันกินอาหารไม่ติดต่อ แล้วเด็กมันจะเจริญเติบโตได้อย่างไรครับ สมัยนี้เป็นสมัยที่เจริญถึงขีดสูงสุด ของโลกยุคโลกาภิวัตน์ แต่เด็กและเยาวชนของเราที่อยู่ในโรงเรียนได้อาหารไม่ครบ นะ ไม่ต้องไปถามถึงโอเน็ตละนะครับ ไม่ต้องถามถึงคุณภาพทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับเราสะท้อนให้เห็นนะครับ ครับประเด็นที่4ประเด็นที่5นะครับในเรื่องของความรู้และทักษะการใช้เทคโนโลยีการสืบค้นองค์ความรู้อย่างหลากหลายและอย่างสร้างสรรค์ตรงนี้ เด็กเดี๋ยวนี้ติดเกมนะครับ ทาง ขอพาดพิงทางสภาวัฒนธรรมนะครับเรารายงานมาแล้วเรารายงานมาอีก บอกว่าตู้เกมอยู่ริมโรงเรียนนั่นนะ เราไปแจ้งตำรวจตำรวจก็ว่าเป็นเรื่องของสภาวัฒนธรรม นะครับถ้าเราแจ้งทางสภาวัฒนธรรมเขาก็ขอว่าของสารวัตรนักเรียนช่วยกันหน่อยสิ เขตพื้นที่ก็ไปอบรมเรื่องสารวัตรนักเรียนนะ เขต3มีแม้กระทั่งว่าสารวัตรนักเรียนนี้ขออนุญาตพกปืนได้ไหมอย่างนี้นะ <laughs> เนี่ยนะครับท่านรองเทวินในนามของผอ.เขตเนี่ยท่านเป็นตัวตั้งตัวตีในเรื่องของ ดูแลในเรื่องของสถานเริงรมย์ที่ใกล้กับโรงเรียนนะครับคาราโอเกะอย่างนี้นะครับนะตรงนี้จะต้องให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้และรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยีว่าเด็กจะเรียนรู้อย่างไรได้อย่างสร้างสรรค์เข้าไปใน Google มีทั้งดีและไม่ดีนะแต่เด็กของเรานี่ไปชอบอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเราจะทำยังไงนะครับนะ วันๆไม่ได้ส่งรูปโป๊ให้กันนะทางอากาศอ่ะ จะเรียนรู้ในทางที่มันดีๆมันไม่มีจะทำอย่างไร ผมตั้งกลุ่มศึกษาของครูในโรงเรียนเนี่ยให้นักเรียนส่งการบ้านทางไลน์นะครับทางไลน์นะครูก็ตั้งการบ้านทางไลน์ส่งให้นักเรียนแต่นักเรียนไม่ได้เอาโทรศัพท์มาที่โรงเรียนนะครับนักเรียนไปคิดที่บ้านไปทำที่บ้านปรากฏว่าเด็กนักเรียนทำไม่ได้ มันไปก๊อปปี้รูปโป๊ส่งให้ครู พอรุ่งเช้ามาครูเอาขึ้นไปอยู่หน้าเสาธงไม้เรียวตีนะเขาห้ามตีแต่โรงเรียนผมนี่ห้ามไม่ได้ <laughs> พอตีแล้วเป็นยังไงครับผมก็ถามว่าตีเขาทำไม อันนี้กลุ่มเด็กนักเรียน หัวก้าวหน้าที่ส่งการบ้านทางไลน์ไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ เขาบังอาจส่งรูปโป๊มาให้หนูเนี่ย นะครับส่งความผิดให้ครูฝ่ายปกครองนะครูฝ่ายปกครองก็ตีประจานที่หน้าเสาธงนะ อันนี้เป็นเรื่องราวที่การจัดการศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่ที่เราจะต้องแก้ไขและพัฒนาไปพร้อมๆกับร่วมกันนะครับแล้วแนวทางข้อเสนอประเด็นข้อเสนออีกมีหลายอย่างนะครับอยู่ในเอกสารในมือท่านถ้านอกเหนือจากที่คณะทำงานดำเนินการนี้ก็ต้องขอความร่วมมือกับทาง ภาคีทั้งระบบเนี่ยครับช่วยเหลือกันนะครับเติมเต็มนะครับเรามีคณะจด ความเห็นบันทึกความเห็นไว้ถ้าท่าน ไม่อยากจะพูดตรงนี้ก็เขียนเป็นเอกสารส่งกับคณะทำงานเราจะเอาไปดำเนินการเพื่อสร้างสรรค์และเป็นหัวข้อการปฏิรูปการศึกษาของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนื่องจากระยะเวลามีเป็นจำกัดนะครับเราไม่สามารถที่จะเสนอภาพใหญ่ทั้งหมดได้ก็เสนอเป็นภาพเล็กและเชิงลึกนะครับ ขอเน้นย้ำในเรื่องของอาหารกลางวันนะครับเด็กไม่ได้กินจริงๆนะครับและท่านจะเอาคุณภาพอะไรมาเด็กที่หิวโหยแล้วจะให้เรียนหนังสือเนี่ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับนะสมัยผมเป็นนักเรียนผมก็ ฝากท้องกับทางพระคุณเจ้าอยู่กับวัดนะครับพอไปถึงโรงเรียน ผิดของท่านดร.อนบเนี่ยครับโรงเรียนจากคำคณาธรเนี่ยนะ ผมได้กินอาหารกลางวันวันเว้นวันอะวันไหนมีเงินผมก็ซื้ออาหารกลางวันกินวันไหนไม่มีเงินผมก็กินน้ำผมก็ดื่มน้ำนะ คนที่ขาดอาหารกลางวันนั้นได้ไปเป็นผอ.ถ้าเขาได้กินอาหารกลางวันทุกวันเนี่ยก็คงจะเป็นมากกว่านี้ครับขอขอบคุณครับ